สวัสดีชาวธาตุน้ำค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักของชาวธาตุน้ำประจำวันที่1ถึง15 เมษายน 2568 นะคะ ในส่วนของชาวธาตุน้ำคือผู้ที่มีลัคนาราศีเป็นมีนกรกฎและพิจิก ในส่วนนี้ต้องขออนุญาตบอกทุกคนทุกท่านก่อนไว้ว่าคุณจะเป็นชาวส่อง ชาวธาตุน้ำเองก็ดีหรือเป็นชาวธาตุน้ำเองก็ดี ตัวโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะ แต่เป็นผู้สื่อสารกับคุณผ่านหน้าไพ่ เพราะฉะนั้นอาจจะมีประโยคภาษาที่เรียบเรียงได้ไม่สละสลวยนักต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่หากว่าใครนะคะที่รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกว่า เอ้ยหน้าไพ่มันตรงจัง มันใช่จัง มันจึ้ง มันเอ๊ะ สามารถที่จะเช็คดวงส่วนตัวได้โดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมาได้เช่นเดียวกัน และสามารถกด support กันได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกด subscribe ช่องนี้ไว้ หรือเป็นการกดติดตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน TikTok เองก็ดี หรือใน Facebook Fanpage เองก็ดี ก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้สำหรับ Super Thanks นะคะกราบขอบพระคุณมาณที่นี้สำหรับการแชร์ การเคาะหัวใจค่ะ และการคอมเมนต์หัวใจ2ดวงใต้คลิปวิดีโอเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีของทุกบ้านของทุกท่านเลย มาเรามาเริ่มกันที่เรื่องของความรักของชาวธาตุน้ำในส่วนของคนโสดกันก่อน และจะไปที่ part ของคนคุยไม่ชัดเจน และสุดท้ายคือ part ของคนมีคู่ค่ะ ในส่วนนี้เรามาเช็คพลังงานกันหน่อยนะคะสำหรับคนโสด แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังค่ะ อย่าลืมกดถูกใจ และอย่าลืมคอมเมนต์หัวใจ2ดวงใต้คลิปวิดีโอกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อดึงดูดพลังงานและสิ่งที่ดีๆ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่แนะนำนะคะ สามารถลงไปปรับไปใช้ได้ สามารถดึงดูดพลังงานสิ่งที่ดีๆได้นะคะ จากข้อความที่ดีๆ หรือประโยคที่ดีๆ โอเคไหมนะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ของคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดในที่นี้หลายๆ คนอยู่ในโหมดของคนโสดที่เหมือนไม่โสดนะคะยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีคนคุย อาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยนั่นแหละนะ หรืออาจจะเป็นคนโสดที่เพิ่งผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักมา แต่ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้หมดศรัทธากับความรัก และใดๆในที่นี้คุณอาจจะไปเจอคนที่ถูกใจ คุณอาจจะไปเจอคนที่คุณพอใจ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะไปต่อได้ยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะมีคนของตัวเองแล้ว เขาอาจจะมีคนคุยแล้ว หรือว่าเขาอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราอะค่ะ เข้าใกล้เขามากไม่ได้ แต่แน่นอนค่ะว่าเหมือนคุณไปเจอคนที่ คุณพูดคุยแล้วสบายใจ คุณพูดคุยแล้วมีความสุข หรือบางผู้บางคนมีการ support กันเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ เรื่องของการเงิน หรือเรื่องของการงานด้วย สถานการณ์ก่อนหน้านี้ดูเหมือนกับว่าหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะพึงพอใจในรูปลักษณ์ภายนอกของใครบางคนแล้ว แต่ลึกๆแล้วข้างในก็มีผิดหวังนะคะ เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ เคย เขาอาจจะเป็นคนที่ยังคาอยู่ในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูหน่อยนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของเมษาจะเป็นอย่างไร ครึ่งเดือนแรกของเมษาค่ะพลังงานหน้าไพ่เป็น8ถ้วยนะคะแล้วก็ตามด้วย The Hangman นะคะแล้วก็ตามด้วย Judgment และพลังงานของไพ่7เหรียญในที่นี้ค่ะ ใครในที่นี้นะคะโบแอบเห็นนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะในส่วนของ ตัวของคุณเองนะคะอาจจะรู้สึกเบื่อนะคะเกี่ยวกับคนที่พยายามเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าจะเข้ามาในลักษณะไหนก็ตามคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วเขาหวังผลประโยชน์กับคุณหรือเปล่าเขาเข้ามาแล้วเขาอยากจะจริงจังหรือเปล่าเขาเข้ามาแล้วเขาอยากจะจริงใจหรือเปล่าต่อให้คนคนนี้จะเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะไปต่อหรือมีความรู้สึกว่าตรงใจก็เถอะนะแต่ถ้าเกิดว่าเปิดเผยไม่ได้ว่าคบกันว่าคุยกันนะคุณก็ไม่อยากจะไปต่อเหมือนคุณกำลังรอเวลาหรือสังเกตการจากใครคนใดคนหนึ่งอยู่หนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนเก่าในความสัมพันธ์โบว่าถ้าเป็นคนเก่าในความสัมพันธ์เปอร์เซ็นต์น้อยมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่ๆในความสัมพันธ์แอบเห็นค่ะว่าตั้งแต่น่าจะมีการดิวกันตั้งแต่นู่นเลยช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะอย่างที่โบบอกตั้งแต่ต้นคุณอาจจะเป็นคนโสดที่ไม่โสดนะคะอาจจะมีการพูดการคุยนะคะการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคนบางคนรอคอยคนมาหารอคอย contact รอคอย connection หรือรอคอยอะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกเป็นกังวลนะคะมันมีการรอคอยค่ะแต่ถ้าถามว่าด้วยความเป็น7เหรียญเกิดขึ้นนะการรอคอยใน mission เนี้ยดูรู้สึกว่าจะสำเร็จนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณรอคอยใครคนใดคนหนึ่งที่ อยู่ในโหมดของเพื่อน แล้วตัวของเขาเองเนี่ยก็มีการพูดคุยหรือสื่อสารกับคุณไปด้วยแต่อาจจะไม่ได้ลง detail เรื่องความรู้สึกเร็วๆนี้คุณอาจจะได้รู้สึก รู้ว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในลักษณะของคนที่คอย support ในชีวิตคุณมาเรื่อยๆและเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรกันก็ว่าไป นะคะดูเหมือนกับว่า จะมีคนมาสารภาพนะคะหรือมาบอกความรู้สึกกับคุณแต่ว่าขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่า คุณจะโอเคหรือเปล่าแต่เท่าที่เห็นนะเหมือนคุณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะเขาน่าจะยังไม่เคลียร์ตัวเองนะคะน่าจะเป็นในลักษณะนี้นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของคู่กรณีของคุณนะคะว่าเป็นไปในลักษณะไหนได้นะคะเกิดในลัคนาราศีอะไรได้บ้างนะคะสำหรับคนโสด ย้ำนะคะว่าคนโสดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังกันไว้ด้วยเพราะดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งและที่สำคัญเลยนะใครมีความรู้สึกเอกกับหน้าไพ่อยากลองเข้ามาเช็คกันเป็นการส่วนตัวก็ยินดีเช่นเดียวกันแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมานะคะ ในส่วนนี้กรณีแรกต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณอาจจะกำลังดีลกับพวกธาตุน้ำด้วยกันนะคะมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูมิถุนได้มังกรได้นะมิถุนตุลแล้วก็ต้องมีกุมเนาะ ในสิ่งนี้ที่หน้าไพ่อยากจะบอกนะคะในเคสของคนที่เข้ามาอ่ะโบกล้าพูดได้เลยว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยมีความสัมพันธ์ร่วมกันมาก่อนอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆแต่เปอร์เซ็นต์น้อยอย่างที่โบบอกมาก่อนหน้านี้หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มันอยู่ในโหมดที่แบบ มันไปได้มากกว่านี้ไม่ได้อะเช่นคุณอาจจะเคยไป one night กับเขาหรือเปล่าคนคนนี้อาจจะแบบคุณเคยไป one night กับเขาแล้วคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้แบบนี้ก็เป็นไปได้หรือเขาอาจจะเคย one night กับคุณแล้วเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แต่ติดตรงที่ว่าเขาอาจจะมีคนของตัวเองมีนู่นนั่นนี่แล้วเขาไม่ได้บอกความรู้สึกกับคุณนะคะไพ่มันก็บอกในเชิงที่แบบว่าไม่ค่อยปลอดภัยหรอกความสัมพันธ์เนี้ยถ้าสมมุติว่าคุณจะ คุณจะคุยต่อหรือคุณจะไปต่อก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าเขามีความรู้สึกให้กับคุณไหมเร็วๆนี้เขาจะได้บอกความรู้สึกกับคุณแน่ๆแหละว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่ๆนะมีโอกาสได้เจอจากไหนบ้างมีโอกาสได้เจอจากสื่อสังคมออนไลน์มีโอกาสได้เจอแบบตัวต่อตัวเลยนะคะในสถานที่ต่างๆนะคะเช่นสถานที่ที่มีคนเยอะๆอาจจะเป็นแบบการสัมมนาการประชุมนะคะ ที่อโคจรก็ได้เพราะว่าไพ่ The Devil ขึ้นนะคะอาจจะหมายความว่าคุณกับเขามันมีความสัมพันธ์ ที่บางสิ่งบางอย่างมันคลิกกันไปแล้วอะมันมีการ commit ในบางเรื่องไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ commit ทางด้านความรู้สึกแค่นั้นเองนะคะอย่างที่โบบอกว่าหลายๆคนที่อาจจะมีแบบเคสแบบ one night ไปแล้วแต่ก็ให้ระวังนะคะว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าถูกผูกพันหรือถูกพันธนาการได้นะอันนี้คือโหมดของคนโสดนะคะนะไหนขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะว่าไพ่แนะนำอยากบอกอะไรสำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิก ใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆนะคะอยากจะลองเข้ามาเช็คกันเป็นการส่วนตัวก็ยินดีนะสามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาได้นะคะ ในส่วนนี้พลังงานไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่ Knight โอ้ Knight เหรียญ ตามด้วยไพ่ Death นะคะแต่ไพ่ Death อันนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมันจะมีการเริ่มต้นใหม่จริงๆด้วยมันจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะจากคนที่เคยมีความสัมพันธ์ร่วมกันหรือจาก คนที่คุณอาจจะแบบไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดในหัวว่าเขาจะมาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยมันจะ มีเซอร์ไพรส์นะคะหรือสิ่งที่เกิดขึ้นจากคนกลุ่มนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังเลยกรณีแรกก็คือคนที่เขามีเจ้าของแล้วคนที่เขามีครอบครัวแล้วหรือคนที่เขา มีคนของตัวเองแล้วให้ระมัดระวังในจุดนี้แค่นั้นเองให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก่อนแล้วค่อยมาคุยกับคุณหรือในการคุยโปรดมี space ให้กันและกันหรือในการรู้จักกันโปรดมี space ให้กันและกันอย่าเพิ่งไปล้ำเส้นกันและกันแค่นั้นคือจบนะอันนี้คือสิ่งที่หน้าไพ่อยากบอกสำหรับคนโสดเนาะประมาณนี้ค่ะนะเดี๋ยวเราจะขออนุญาต move กันไปต่อที่ความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนชาวลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกหรือชาวธาตุน้ำค่ะขอดูพลังงานหน้าไพ่หน่อยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้ในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำค่ะ ก่อนหน้านี้ชาวธาตุน้ำค่ะพลังงานไพ่ใบแรกขึ้น The Devil เลยแล้วก็ตามด้วย1ดาบนะคะแล้วก็ตามด้วยไพ่10เหรียญนะ โอเค9ไม้เท้าอ่ะอันดับแรกเลยต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าในที่นี้สำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกโบรู้สึกได้ว่าคุณน่ะจริงจังกับคนคนหนึ่งมากๆซึ่งคนคนนี้เขาดูเป็นคนที่สามารถทำให้คุณเปิดใจได้นะคะถ้าก่อนหน้านี้คุณปิดใจนะคะคุณเจอความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคมาคุณเจอความสัมพันธ์ที่ถูกพันธนาการมาคุณเจอคาเมตกรรมนะคะคืออะไรใดๆก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเจอในลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็นกรรมมาก่อนหน้านี้ แล้วคุณอะ move นะคะจากความสัมพันธ์เก่าๆมาเมื่อไม่นานอะไรแบบนี้นะคะเหมือนคนคนนึงนะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณออกมาจากกำแพงนะคะไม่กลัวแล้วอะไรก็ตามที่คุณเคยเจอมาอะไรเงี้ยคุณอยากจะลองเปิดใจเพื่อที่จะศึกษาเพื่อที่จะ เรียนรู้นะคะกับความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆนะคะแล้วดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ใหม่ก็อยากเรียนรู้ความสัมพันธ์เก่าก็อยากจะลองไปต่อนะคะหรืออาจจะหมายความว่าคุณเอาความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณเคยเจอเนี่ยไว้เป็นบทเรียนหรือคุณอาจจะ เอาความสัมพันธ์เก่าๆมาเป็นมาตรฐานในการเลือกคนใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะมันเกิดขึ้นในสถานการณ์ก่อนหน้านี้สำหรับชาวธาตุน้ำทีนี้ชาวธาตุน้ำค่ะเดี๋ยวเรามาดูใน part ของ วันที่1ถึง15 เมษายนกันหน่อยนะคะย้ำนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุน้ำเองก็ดีหรือเป็นชาวสองชาวธาตุน้ำเองก็ดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะเพราะดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งและไม่สามารถตรงกับใครทุกคนได้เนาะใครที่มีความรู้สึกเอ๊ะใดๆกับหน้าไพ่นะคะอยากจะลองเข้ามาเช็คกันเป็นการส่วนตัวก็ยินดีค่ะสามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอหรืออยู่ที่โปรไฟล์ TikTok เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้เอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะในที่นี้แอบเห็นค่ะกรณีแรกเลยนะกรณีแรกเลยความรักความสัมพันธ์สำหรับคนคุยไม่ชัดเจน คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณเจอณปัจจุบันนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกวิตกกังวลรู้สึกคิดมาก เป็นเพราะอะไรโบว่ามาจากตัวคุณเองคุณน่ะเก็บความรู้สึก ที่ดีๆไว้ไม่กล้าบอกกับใครคนใดคนหนึ่งเพราะกรณีแรกค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว และตัวของคุณเองยังไม่ได้ตัดขาดนะคะกับคนเก่าๆในความสัมพันธ์ นะคะมันก็เลยต้องอยู่ในโหมดของคนที่คิดเยอะคิดมากวิตกกังวลแล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดหรือบอกความรู้สึกนะคะให้กับคู่กรณีได้รู้ได้ หรือกรณีที่2นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเคยมีลูกมีบุตรมาแล้วหรือเคยอยู่กับใครในลักษณะของความสัมพันธ์แบบ นานๆนะคะยาวๆนะคะมาแล้วนะคะแล้วทำให้ตัวของตัวเองทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเปิดใจที่จะ รับคนใหม่ๆหรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้เข้ามาได้ค่อนข้างยากนะคะ อาจจะมองเห็นภาพอนาคตกับเขาแหละแต่ว่ายังไม่กล้าพูดยังไม่กล้าบอกโดยตรงปักธงให้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่กล้าพูดยังไม่กล้าบอกโดยตรงเพราะมีความรู้สึกว่ากลัวว่าจะเอาคนคนนี้เข้ามาพันธนาการตัวเองแล้วทำให้มันเกิด เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตอะไรแบบนี้มันมีความกลัวมีความวิตกกังวล แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยากกลับไปในสู่โหมดของการที่อยู่ในโหมดของคาเมกรรมนะคะหรือเคยเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยโอเคมาอะไรเงี้ยก็ไม่อยากกลับไปในสู่โหมดนั้นนะคะมันไพ่บอกแบบนี้นะคะแต่ดูเหมือนกับว่าคุณน่ะมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นอนาคตมันเป็น ความสุขให้กับคุณได้แหละนะคุณมีความเชื่อแบบนี้นะคะกับคนคนนี้ทีนี้เรามาดูนิดนึงนะคะว่าคู่กรณีของคุณหรือคนที่เข้ามานะคะหรือคนที่คุณคุยด้วยนะคะเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงในส่วนของความสัมพันธ์ของคุณคุยไม่ชัดเจนค่ะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ มีความเป็นธาตุดินเยอะๆพฤษภกันมังกรนะ เกิดวันจันทร์อย่างนี้ได้เกิดวันพฤหัสได้นะคะ หรือเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนู เอางี้ตัวเลขในชีวิตขยายให้เลยละกัน เขาอาจจะมีตัวเลขในชีวิตค่ะ ที่ติดเลข2เยอะๆ เลข8เยอะๆ และเลข4เยอะๆ คนคนนี้อาจจะมีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข2 เลข4 และเลข8 เช่นคนที่เกิดวันที่2 วันที่4 วันที่8 12 14 18 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข2 เลข4 เลข8 คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นครูในตัวเองสูง มีความเป็นผู้รู้สูง มีความเป็นคนเก่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากิน เก่งเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการดำเนินชีวิตพอสมควรนะคะ เป็นคนที่มี passion นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยู่เฉยๆด้วย ที่สำคัญความสัมพันธ์ในครั้งนี้สิ่งที่เขามองมาที่คุณนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาอยากจะทำงานในความสัมพันธ์กับคุณไปเรื่อยๆ อยากจะศึกษา อยากจะดูใจคุณไปเรื่อยๆนะคะ แอบส่องแอบมองคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกคิดเยอะคิดมากหรือเป็นกังวล บอกเลยนะคะว่าคนคนนี้เขาจะพยายามเปิดเผยให้คุณรู้ทีละนิดทีละนิดว่าตัวเขาชอบอะไร ตัวเขาเป็นยังไง ตัวเขารู้สึกยังไงความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะ อยู่กันต่างชาติต่างถิ่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นความสัมพันธ์แบบระยะทาง ไกลเป็นไปได้ ต้องเดินทางถึงจะเจอกัน ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลกัน มีแนวโน้มค่ะในช่วงวันที่1ถึง15 จะได้เจอกันนะคะ แล้วก็จะได้มีการพูดคุยนะคะ มีการทำงานในความสัมพันธ์ในเชิงที่ ได้มีโอกาสพัฒนาแหละนะ เพราะว่าต่างคนต่างมี passion ต่อกันพอสมควรนะ ทีนี้หน้าไพ่ขึ้นดีแต่ยังไม่ได้มีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของความรักในฝั่งเขา แต่มันเป็นอารมณ์ของการที่แบบอยากศึกษาอยากไปต่ออยากทำงานในความสัมพันธ์นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันหน่อยนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไร ในส่วนนี้ค่ะ อย่าเอาในส่วนของคำทำนายไปอินไปนอยไปดราม่ากันนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงรวมเนาะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึกเอ๊ะคุณโบมันใช่เลยที่พูดมาทั้งหมดนี้มันใช่เลยมีความรู้สึกใดๆกับความ ในการอ่านไพ่ของโบนะคะสามารถเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้หรือเช็คดวงกันเป็นการส่วนตัวได้โดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอมาได้เลยนะอ่ะไหนดูไพ่ซิว่าไพ่อยากแนะนำชาวลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุน้ำหรือชาวสองธาตุน้ำอย่างไรนะดูเป็นไกด์เบาๆนะคะนะความสัมพันธ์ในครั้งนี้แน่นอนค่ะมันมีความเทาในนี้นะคุณอาจจะเป็นคนในความลับหรือเขาอาจจะเป็นคนในความลับของคุณก็เป็นไปได้แต่ไพ่10เหรียญบอกชัดเจนค่ะว่าคนคนนี้สามารถที่จะไปต่อได้เพราะเขาค่อนข้างที่จะ มีเป้าหมายเดียวกันกับคุณเช่น เรื่องของการทำมาหากิน เช่น เรื่องของการทำงาน เช่น passion นะคะต่างๆนะในการใช้ชีวิตมันมีความคล้ายคลึงกัน มันมีความคล้ายคลึงกัน และมันก็มีกลิ่นอายของความเป็น karmic อ่ะคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นศีลเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยเช่น คุณก็เพิ่งเลิกกับคนเก่าเขาก็เพิ่งเลิกกับคนเก่า คุณก็มีคนคุยเขาก็มีคนคุย คุณก็เคยผ่านการมีครอบครัวเขาก็เคยผ่านการมีครอบครัวมันมีอะไรที่มันคล้ายคลึงกัน หรือในโหมดของการคล้ายคลึงกันในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของคนที่มีศีลเสมอกันก็เป็นไปได้ มีโอกาสไปต่อค่ะในความสัมพันธ์อยู่ที่ว่าตัวของคุณเองนั้นมันเป็นดวงที่มันสมพงษ์กันไหมอย่างที่โบบอกเนาะว่าดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมค่ะ มันเจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากขยายหน้าไพ่ก็สามารถ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ในการดูเป็นการส่วนตัวค่ะ ค่าดูเราจะเริ่มต้นที่ 199 จะอยู่ในส่วนของ 1 คำถาม ถ้าไม่จำกัดคำถามนะคะ จะอยู่ที่ 399 ตามตารางคิว สามารถถามได้ทุกเรื่องเนาะยกเว้นสิ่งที่ 3 กรณีที่ 3 นะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกตามตารางคิวนะคะ หรือรอคิวนานๆไม่ได้สามารถ จองเป็นเคสด่วนแบบโทร call หรือ video call ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนนี้จะได้คิวภายใน 1-2 ชั่วโมงหลังจากทำการ confirm คิวนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าคุณสะดวกแบบไหนเนาะก็ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมานะคะ ยินดีให้คำแนะนำทุกบ้านค่ะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกขึ้นอย่างไร คนมีคู่ค่ะไพ่ใบแรกขึ้น Temperance นะคะไพ่ใบที่2นะคะเป็น Knight ถ้วยไพ่ใบที่ 3 เป็น3ไม้เท้าไพ่ใบที่ 4 ค่ะเป็น Wheel of Fortune นะคะแอบเห็นว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มัน มีในลักษณะ ของคนที่ มีปัญหาเรื่องซ้ำๆเดิมๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มันมีการพูดคุยมีการไกล่เกลี่ยมันมีการพยายาม take action พยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปได้นะมัน flow นะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นฝ่ายที่พยายามออกห่างคุณเขาจะกลับมา ถ้าเกิดว่าเขาเดินทางไปไหนไกลๆ เขาจะคิดถึงคุณ เขาจะอยากมาเจอคุณ ถ้าเกิดว่าฝั่งเขาขาดความหวานหรือฝั่งคุณขาดความหวาน มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งวนมาเติมเต็มให้กันนะคะมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ ว่าในช่วงวันที่1ถึง15นะคะ เมษายนจะเป็นอย่างไรบ้างในส่วนของความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะย้ำนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวท่าน้ำเองก็ดี หรือเป็นชาวท่าน้ำเองก็ดี อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะ เพราะดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ มีความเอ๊ะใดๆก็แนะนำให้เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดนะคะ ในส่วนนี้ค่ะพลังงานไพ่แอบบอกค่ะว่าช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษายนนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้น ดูแบบดูดีดูแพงขึ้น เพราะอะไร เพราะแฟนของคุณคนรักของคุณคนใกล้ตัวคุณนะคะเขาเข้าหาคุณมากขึ้น พยายามพูดคุยพยายามสื่อสาร พยายามแบบ เข้าหาคุณเพราะคุณอาจจะนิ่ง คุณอาจจะนิ่ง คุณอาจจะแบบนอย คุณอาจจะไม่โอเค แต่สิ่งที่บ่งบอกว่าเขาต้องเข้าหาคุณจริงๆ คือ power ค่ะ คุณดูเป็นคนมี power คุณดูเป็นคนที่ดูแลตัวเอง หลายๆคนในที่นี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความ fierce ในตัวเบาๆ มีความเซ็กซี่ มี sex appeal สูงในการดึงดูดคู่ของตัวเอง มันเลยทำให้คู่ของตัวเองไม่ว่าจะทำผิดจากที่ไหนมา หรือใช้คำพูดอะไรใดๆทำให้คุณรู้สึกน้อย รู้สึกไม่สบายใจน้อยใจ คนคนนี้จะรู้ทันทีนะ คนคนนี้จะรู้ทันที เป็นคนที่อ่านใจคุณออกนะคะ มองคุณขาดนะคะ มองคุณนะคะขาดนะ ในที่นี้อาจจะอยู่ในลักษณะของการนิ่งๆแหละ คุณอาจจะนอยเขา รอการมาง้อมาพูดมาคุย อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่3 สิ่งที่3 กรณีที่3นะคะ ที่ทำให้คุณต้องน้อยใจเขา เช่น ปัญหาคนในครอบครัวนะคะ ปัญหาเพื่อนฝูง เขาอาจจะให้เวลากับเพื่อนเยอะไป ให้เวลากับคนในครอบครัวของเขาเยอะไป ให้เวลากับคนนั้นเยอะไป ให้เวลากับคนนี้เยอะไป เลยทำให้คุณรู้สึกน้อยใจแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ไหนขอดูคู่กรณีของคุณหน่อยนะคะ คนรักคู่ครองของคุณหรือคู่กรณีของคุณเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ คนรักของคุณ คนคนนี้อาจจะมีในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ แฟนของคุณคนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุน้ำเหมือนคุณนะคะ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม และมีความเป็นธาตุไฟสูง เช่นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนู มีความเป็นธาตุดิน ถ้าเป็นธาตุดินบนนึกถึงราศีมังกรซะมากกว่านะคะ มีความเป็นราศีมังกร มีนกรกฎพิจิก เมษสิงห์ธนู มิถุนตุลกุม ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ อาจจะติดเลข1เยอะๆ เลข0เยอะๆ และเลข5เยอะๆ เช่นคนที่เกิดวันที่1 วันที่5 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 25 30 และ 31 เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน อาจจะติดเลข0เลข1และเลข5เยอะๆ ซึ่งเป็นตัวเลขของคนขี้น้อยใจเหมือนกันนะ เป็นตัวเลขของคนที่มีอีโก้เหมือนกันนะ เป็นตัวเลขของคนที่ค่อนข้างที่จะจุกจิกจู้จี้จับผิดคิดลบ แต่ เป็นคนที่ใส่ใจคน นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นคนที่มีวาทศิลป์นะ มีความเป็นนิสัยผู้หญิงสูง ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายก็จะพูดจาฉอเลาะ พูดจาแบบน่ารักอ่ะ นะ แล้วก็แซบมีความปากแซบในตัวเบาๆเช่นเดียวกัน แต่ถ้าสมมุติว่าในเคสเนี้ยในกรณีนี้ย้ำเลยนะคะว่าเขามองว่าคุณคือคนในครอบครัว คือคนที่คุณรัก คนที่รักนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะพูดจะสื่อสารอะไรออกมา เขามองคุณออกอย่างที่บอกอะค่ะว่าคุณมี power สำหรับเขา ถ้าปัญหาก่อนหน้านี้มาจากสิ่งที่3 บุคคลที่3 กรณีที่3 ตัวของเขาเองรู้สึกไม่สบายใจเลยนะคะ นะ รู้สึกไม่สบายใจเลย บางครั้งบางทีคำพูดของเขาอาจจะทำให้ทิ่มแทงใจคุณ แต่โปรดรู้ไว้เถอะค่ะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนหวานผาซากอะเป็นคนที่พูดจาอะไรแบบอาจจะไม่ได้คิดแต่ว่าในใจอาจจะไม่ได้มีเจตนาทำให้คุณรู้สึกเสียใจแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าเขาจะ take action ในเชิงที่ปฏิบัติต่อคุณนะปฏิบัติต่อคุณดีต่อให้เขาเคยพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรืออาจจะพูดอาจจะเผลอพูดทำให้คนในครอบครัวเข้าใจคุณผิดหรือเข้าใจหรือเพื่อนฝูงเข้าใจอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะขอโทษแล้วก็พร้อมที่จะ take action นะคะในเชิงที่แบบว่าอยากให้คุณอยู่ในชีวิตนะคะอยากมีคุณอยู่ในชีวิตมีแนวโน้มที่เขาถ้าเกิดว่ายังไม่เจอคนในครอบครัวของกันและกันมีแนวโน้มที่เขาจะพาไปเจอคนในครอบครัวของเขาเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่มีลูกมีบุตรร่วมกันนะคะแอบเห็นว่าตัวของเขาเองจะค่อนข้างที่จะมีในลักษณะของการพูดถึงลูกนะคะลูกพูดถึงบุตรนะคะเหมือนจะ control นะคะให้สถานการณ์ในครอบครัวมันอยู่ในกรอบที่ควรที่จะเป็นถ้าเกิดว่ามีการขัดแย้งกันมาก่อน นะคะมันเกิดในมันเป็นประมาณนี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันหน่อยนะคะย้ำนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวธาตุน้ำเองก็ดีหรือเป็นชาวธาตุน้ำเองก็ดี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะไม่เอาในส่วนของคำทำนายไปอินไปนอยไปดราม่ากันนะ อันไหนขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะใครที่มีความเอ๊ะกับหน้าไพ่โบแนะนำให้คุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดนะคะเอาวันเดือนปีเกิดของคุณคู่กรณีของคุณแฟนของคุณคนรักของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวสามารถเช็คได้ค่ะว่าคนที่คุณรักเป็นคู่ของคุณไหมเป็นคู่กันแบบไหนแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะไปต่อกันได้ไหมจะไปต่อกันยังไงนะคะมีวิธีปรับแก้ไหมหรือเขามีความลับอะไรที่คุณไม่รู้หรือเปล่าสามารถมาเช็คกันเป็นการส่วนตัวได้โดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมานะคะในส่วนนี้ค่ะไพ่แอบบอกเขาว่าในส่วนของความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะแน่นอนค่ะมันมีเรื่องของสิ่งที่3บุคคลที่3หรือกรณีที่3เข้ามาซึ่ง ในที่นี้โบไม่ได้มองว่าเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคหรอกแต่โบมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวและเรื่องหยุมหยิมของคนอื่นๆมากกว่าเช่นคนในที่ทำงานเช่นเพื่อนฝูงเช่นครอบครัวของเขาครอบครัวของคุณอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลในการไปต่อในความสัมพันธ์หรือมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ในช่วงวันที่1ถึง15เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยแอบแนะนำค่ะว่าอย่าเฟียสนะคะ อย่าทำร้ายกันด้วยคำพูดที่ทิ่มแทงเพราะทั้งคู่สามารถทิ่มแทงกันได้เสมอด้วยคำพูดแล้วมันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณและเขาได้ห่างกันนะ แค่คำพูดเท่านั้นเลยแค่คำพูดเท่านั้นเลยนะคะมันค่อนข้างที่จะทั้งคุณและเขาค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดลองสังเกตดูนะว่าทุกครั้งเลยที่มีปัญหากันนะมันอาจจะมีคำพูดที่สบถออกมาแล้วทำให้คุณน้อยใจแล้วต้องนิ่งไปนะคะแต่ตัวเขาเองถามว่าเขารู้ไหมก็รู้ รู้ว่าคุณไม่พอใจกับคำพูดนี้ แต่ก็พูดออกมาเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะที่มันเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจกับสิ่งไหน คุณสามารถพูดกับเขาบอกกับเขาได้โดยการเปิดใจพูดตรงๆ แล้วก็ถ้าคนเราจะไปต่อในความสัมพันธ์ได้เนาะเรื่องแค่นี้มันต้องเปลี่ยนมันต้องปรับด้วยกันได้แน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะโบไม่รู้ว่าคุณกับเขาสื่อสารกันในลักษณะไหน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกแบบ คุณโบมันประมาณนี้จริงๆ มันจะต้องทำอะไรยังไง อยากได้คำแนะนำที่ดีๆ ผ่านหน้าไพ่หรืออยากได้คำแนะนำที่ดีๆจากโบก็สามารถ add ไลน์ ID นะคะ เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวเข้ามาพูดคุยเข้ามาสื่อสารกันได้นะคะ มีแบบเคสด่วนแบบโทรคอลหรือวิดีโอคอลด้วยนะคะ เคสด่วนแบบโทรคอลหรือวิดีโอคอลจะอยู่ที่ 599 ค่ะนะก็คุยกันเหมือนเพื่อนเนาะเหมือนสื่อสารกันแบบเพื่อนเหมือนกัลยาณมิตรนี่แหละนะคะโบสามารถให้คำแนะนำได้ค่ะ เพราะว่าตัวโบเองก็ผ่านการมีครอบครัวผ่านการแต่งงานผ่านการใช้ชีวิตคู่ แล้วก็ นะ ทุกคนล้วนแล้วแต่เคยโสดนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ ลองมาพูดคุยลองมา สื่อสารลองมาระบายให้กันฟังได้นะคะนะคิดซะว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งได้เช่นเดียวกันเนาะก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบรวมทั้งคนที่เข้ามาสนับสนุนด้วยการส่ง Super Thanks นะคะคอมเมนต์หัวใจหรือกดติดตามกันทุกช่องทางก็ดีนะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆค่ะชาวธาตุน้ำแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ